อันนี้ครับเรามาจำลองระบบปฏิบัติการหุ่นยนต์ ROS ครับ แบบบ้านนะครับ โดยใช้บ้านนะครับ ผมก็ได้ทำการเซตแผนที่ไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมได้ลากเส้นทางนะครับให้หุ่นยนต์ไปวิ่งไปอยู่สุดมุมบ้านนะครับ โดยหุ่นยนต์ก็จะ
ใครเสร็จแล้วนะครับออกกระดาษ
วิ่งไปนะครับ วิ่งไปตามทางที่เราได้เลือกไว้นะครับ
อ่ะ
ก็จะเลือกเส้นทางที่สั้นที่สุด
คนที่เสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนติดตั้ง Ubuntu ตัว 22.4.04 ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะตัวนี้การที่เราติดตั้งตัว 22 20 เนาะ 20.04
ปึ๊บนะครับแมปมาจะกลับหัวนะ
สามใครเสร็จใครติดตั้งตัวนี้เสร็จก็ไปกินข้าวนะครับ ตัว 20 จุด 22.04 นะครับ ติดตั้งอีกตัวหนึ่งโดยการวิธีการก็ไม่ยากครับ ก็เลือก new เหมือนเดิม แล้วก็ทำการทำอะไรไปเลยนะครับ
ปิดเก่า
อันเก่าต้อง stop ครับปิดเลยก็ได้ครับคุณเพื่อลดอะไรภาระของเครื่อง shutdown ไปเลยครับ ครับปิดไปเลยครับ เครื่องนะครับก็จำลองเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง
โอเคครับประมาณนี้ครับ